โอ้โหกล้องมึงนี่ยิ่งแย่เลยนะ เคยป่ะเคยป่ะ
ไม่เคยครับ
อะไรวะพวกมึงไม่เคยเหรอ
มองนำไปทางนู้นเลยมองปลายอุโมงค์นะ
ไม่ใช่เหี้ย ทฤษฎีอุโมงค์อ่ะมันมีคนที่เขาทำเป็นคลิปเขาเรียกมันเป็นคลิปที่ ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมเรื่องขับขี่ปลอดภัย ซึ่งมันตรงกับตอนที่ผมเรียนจากครูฝึกที่ญี่ปุ่นเขามีตัวชีตมาให้ เขาบอกสายตาคนเราอะครับจุดโฟกัสมันเหมือน กล้องยุคโบราณคือจุดที่ชัดที่สุดคือตรงกลาง
ใช่
เท่านั้น จะไม่เหมือนกล้องยุคใหม่ๆที่จุดโฟกัสบางทีมันสามารถแบบกระจายทั่วฉากที่เราเห็นได้ ครูญี่ปุ่นก็จะสอนเสมอว่า จุดที่ชัดที่สุดคือตรงกลางนั่นแปลว่าการที่มึงจะรับภาพทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างได้เป๊ะที่สุด มันต้องอยู่ตรงกลางเท่านั้น นั่นแปลว่าอะไรสมมุติเราอยู่นี่ ตรงนี้นะครับ จุดต่อไปที่พี่จะเลี้ยวอยู่นู้นใช่ไหม3ช่วงในการมองนะครับ มองก่อนคืออะไรนี่ไพลอนนะ มองก่อนคือพี่อยู่ตรงนี้พี่ยังไม่เข้านี่เลยนะนี่คือแนวของไพลอน
ครับ
พี่ยังไม่เข้าเลยแต่พี่รู้ว่าเฮ้ยต่อไปกูไปทางเนี้ย พี่มองก่อนแล้ว แล้วตรงเนี้ย จังหวะที่เรากวาดสายตาไปมองอ่ะ เราอ่ะจะเก็บข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วพี่นึกออกว่ามันเหมือนเรดาร์เนี้ยกวาดไปปั๊บ เห็นแล้วเนี่ยแวบ แต่โฟกัสเราล็อกที่นี่ตรงเนี้ยกวาดเสร็จปุ๊บได้ข้อมูลแล้วใช้หางตาเพราะยังไงตาคนเราอ่ะมัน180แบบนี้อยู่แล้วนะครับมันจะเห็นตรงนี้อยู่แต่เป้าสายตาเราตรงกลางหน้าเราหัวหันไปแล้วเนี่ยอยู่นู่นแล้ว นี่คือจุดที่1คือ early มองก่อนนะครับจุดที่2เราผ่านเข้ามาแล้วคือจังหวะล้อหน้าให้ครอบมาแล้ววัด แล้วเราค่อยหันหัวไปฟุ๊บไปมอง นี่คือจังหวะที่2จังหวะที่3นี่คือ late คือถามว่าได้ไหมก็ได้ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายหรืออะไรแต่ เราผ่านมาแล้วพูดง่ายว่าหัวตัวเนี่ยผ่านมาแล้วแล้วค่อยหันไปมองรถมันเริ่มเลี้ยวนะตำแหน่ง late เนี่ยคือรถพี่จะเริ่มเลี้ยวไปพร้อมๆกับสายตาหรือหัวที่หันไปในทิศทาง เพราะงั้นจุดที่ดีที่สุด early คือมองก่อน ยิ่ง มองก่อนได้ไกลเท่าไหร่ แปลว่าพี่ยิ่งมีเวลาในการประเมินสถานการณ์เก็บข้อมูลได้มากขึ้นเท่านั้น สมมุติว่าตรงนี้ไพลอน1คู่2คู่ พี่อ่ะจะเข้าอันที่1อันที่2เนี่ยไม่ได้เข้าเลยนะแต่พี่รู้ว่าเดี๋ยวกูต้องเลี้ยวไปนู่นละ มองตักแม่งเลยฟับ ก็ยิ่งได้เปรียบคนที่มองตรงนี้ ยิ่งได้เปรียบคนที่เข้าไปแล้วแล้วค่อยมอง
พี่ ผมมีคำถามสอบถามนิดนึงครับสมมติว่า
ครับ
ถ้าเราจะหักองศาเลี้ยว มัน เราจะเหมือนกับ ขับรถยนต์ไหมครับที่ว่าเราจะเอากระจกหน้าเป็นจุดหมุนใช่ไหมครับก็คือมันจะผ่านโค้ง ก็คือมันจะไม่เบียดฝั่งขวามือใช่ไหมครับ แต่นี้ถ้าขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อ๋อ
คือความหมายผมที่ผมจะถามก็คือว่าถ้าล้อหน้า เข้าตรงที่ระหว่างไพลอน
ครับ
แล้วผมเปิดองศาเลี้ยวได้เลยไหมครับหรือว่าต้องให้ตัวผมไปอยู่ตรงไพลอนแล้วเราเลี้ยวได้เลยมัน
ก็คือตำแหน่งที่หมายถึงตำแหน่ง
ถึงจะไม่เบียด
mark ก็คือตำแหน่ง